ค่ำคืนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กำลังจะเปลี่ยนไปครับ ขณะที่แฟนบอลกำลังฉลองความสำเร็จระดับโลก แต่เบื้องหลังกำแพงสโมสร การล้างไพ่ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ จากกองกลางพันล้านที่กลายเป็นเครื่องยนต์พังถาวร สู่การไล่ล่าอัญมณีเม็ดใหม่จากฝรั่งเศส และการเผชิญหน้ากับคนคุ้นเคย ที่พร้อมจะกลับมาทำลายความฝันของทีมเก่า ข้อมูลทั้งหมดที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมา มันน่าตกใจกว่าที่คิดครับ ผมจะพาคุณไปสืบหาความจริงในคลิปนี้ครับ เริ่มกันที่การปรับทัพครั้งใหญ่ครับ เชลซีตัดสินใจหยุดการตามล่าตัวอันตวนเซเมนโยเรียบร้อยแล้ว เพราะตอนนี้เรามีตัวแสบอย่างอเลฮันโดร กานาโช และเจมี่ กิตเทนส์คอยไล่ล่าตะข่ายอยู่แล้วครับ ส่วนชื่อของราฮีม สเตอร์ลิงและอักเซล ดิซาซี เตรียมตัวถูกโละทิ้งทันทีในมกราคมนี้ครับ รวมถึงดาวรุ่งอย่างไทริกชอชที่แม้แต่แฟรงค์แลมพาร์ดของโคเวนทรีซิตี้จะอยากได้ไปร่วมทีมแค่ไหน แต่สโมสรเลือกที่จะส่งเขาไปสตราสบูร์กแทนครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะการขายเด็กปั้นจากศูนย์ฝึกแบบนี้ สโมสรจะได้เงินเข้ากระเป๋าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เงินก้อนนี้แหละที่จะถูกเอามาหมุนเป็นงบช้อปปิ้งมหาศาลในตลาดรอบหน้าครับ มาดูเหตุผลที่เชลซีต้องรีบหาเงินกันครับ เพราะเป้าหมายตอนนี้คือดาริลบาโกล่า มิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีจากมักเซย ที่เก่งเกินอายุจนไปโชว์เทพในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วครับ เชลซีต้องการปิดดีลนี้เพื่อดับฝันคู่ปรับอย่างอาร์เซนอลทันทีครับ และข่าวเศร้าที่แฟนบอลต้องยอมรับ คือสถานการณ์ของโรเมโอลาเวียครับ สโมสรเริ่มมองว่าเขาไม่มีอนาคตกับทีมอีกต่อไป หลังเผชิญฝันร้ายอาการบาดเจ็บจนพักยาวเกือบ สองร้อยห้าสิบ วันครับ เชลซีไม่รอแล้วครับ พวกเขาเริ่มกางรายชื่อตัวแทนในปี สองพันยี่สิบหก ทันที ไม่ว่าจะเป็นเจมส์แม็กอาร์ทีจากฟอเรสต์ อดัมวอร์ตัน หรือแม้แต่คอบบี้เมนูของแมนยูไนเต็ดก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ในลิสต์สืบสวนครั้งนี้ด้วยครับ แต่ในความมืดมนเรายังมีแสงสว่างครับ ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่โลกต้องสยบให้กับมอยเซสไกเซโดครับ รู้ไหมครับว่าสถิติการตัดบอลของเขาสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ติดอันดับโลก คือเก่งกว่ามิดฟิลด์เกือบทุกคนบนโลกนี้ไปแล้วครับ จนพาเชลซีถลิงบัลลังก์แชมป์สโมสรโลก ด้วยการโค่นยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงได้สำเร็จครับ ทว่าบททดสอบสุดท้ายของปีนี้ คือการเจอกับอาร์เซนอลในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ สี่ ทีมสุดท้ายครับ และความมันอยู่ที่การเจอกับเกปาอาริซาบาลากา อดีตโกของเราที่ตอนนี้ไปเฝ้าเสาให้ปืนใหญ่ครับ เกปาส่งสัญญาณเตือนมาแล้วว่า เขาพร้อมจะสกัดทางทีมเก่าเพื่อไปเวมบลีย์ สิบสี่ มกราคมนี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ใครจะอยู่ ใครจะไป คอมเมนต์วิเคราะห์สกอร์กันมาหน่อยครับ ลาเวียพอแค่นี้หรือควรให้โอกาสต่อ และไกเซโดคืออันดับหนึ่งของจริงไหมครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวลับแบบนี้ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ